เมื่อเวลา 4 นาฬิกาวันที่ 10 ตุลาคม ร้อยตำรวจเอกปติญญาจิรันดรรองสารวัตร สอบสวน สน.คันนายาว รับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิต บริเวณกลางสะพานข้ามถนนเทพรักษ์ถนนสุขาภิบาล 5 แขวงอเงิน เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมอาสามูลนิธิร่วมกตัญญู ที่เกิดเหตุอยู่บนสะพานเป็นถนนสองเลนมุ่งหน้าแยกวัชรพล พบศพผู้เสียชีวิตหนึ่งรายทราบชื่อนางสาวเทียนพร หรือเมจิอายุ 28 ปี สภาพศพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด ห่างออกไปพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีดำ สภาพล้มคว่ำท้ายรถพังยับเยิน ส่วนคู่กรณีเป็นรถยนต์ตู้ยี่ห้อฮุนไดสีดำ สภาพหน้ารถด้านซ้ายพังยับ โดยมีนายสิริศักดิ์นันทเสนหรือติ๊กชิโร่อายุ 63 ปี ศิลปินนักร้องชื่อดังเป็นผู้ขับขี่ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้บริเวณด้านล่างถนนสุขาภิบาล 5 ความสูงจากบนสะพานประมาณ 10 เมตร พบผู้บาดเจ็บทราบชื่อนายจักรภักดิ์หรือจูเนียร์อายุ 21 ปี นักศึกษาชั้นปี 2 คณะมนุษยศาสตร์มศว ประสานมิตร อาการสาหัสเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพล จากการสอบถามนางสาวจินนิพาอายุ 24 ปี ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บให้การว่า ขณะตนเดินทางมากับพี่สาวและน้องชาย ขับขี่รถจักรยานยนต์นั่งซ้อนท้ายกันมา3 คน โดยตนนั่งกลางขณะรถจักรยานยนต์ขึ้นมาบนสะพาน มีขวดน้ำเปล่าของตนที่ถือไว้ได้หล่นตกลงบนถนน จึงบอกให้นายจักรภักดิ์น้องชายที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์ ให้หยุดจอดรถไว้ริมถนนบนสะพานฝั่งซ้ายสุด ก่อนที่ตนจะเดินลงไปเก็บขวดน้ำ ระหว่างนั้นจู่ๆมีรถตู้คู่กรณีขับมาด้วยความเร็ว ก่อนพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่น้องชายและพี่สาวจอดรออยู่อย่างแรง ทำให้ร่างพี่สาวกระเด็นเสียชีวิตบนสะพาน ส่วนน้องชายร่างกระเด็นตกลงไปถนนด้านล่างจนได้รับบาดเจ็บ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังเกิดเหตุทางบิดาและมารดาของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ได้เดินทางมาดูที่เกิดเหตุ โดยนักร้องดังติ๊กชิโร่ได้เดินตรงเข้าไปขอโทษ และยอมรับสารภาพกับบิดามารดาของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต พร้อมกล่าวว่า ตนเป็นผู้ขับรถตู้คันดังกล่าวด้วยตัวเอง โดยไม่คิดว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้น เพราะอายุ 63 ปีไม่เคยประสบอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเช่นนี้มาก่อน โดยมารดาของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจ จึงได้พูดคุยเหตุใดถึงขับรถเร็ว ทำให้ลูกสาวและลูกชายเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส ก่อนที่ติ๊กชิโร่จะนั่งลงคุกเข่ากราบขอขมาบริเวณจุดที่พบร่างผู้เสียชีวิต ซึ่งยังมีกองเลือดอยู่บนพื้นถนน จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำร่างผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรศพ ที่สถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ พร้อมนำตัวนายศิริศักดิ์นันทเสนหรือติ๊กชิโร่ ไปสอบสวนที่สน.คันนายาว และตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป